อันปันจ๋า ไหนหยิบพี่หมีภูมาให้หวาดูสิลูกไหนพี่หมีภูคะ อ๋อพี่หมีภู อ๋อพี่หมีภูเหรอคะ อ๋อหยิบตัวไหนอีกคะตัวไหนอีกลูกเออมีสองตัวพี่หมีภูมีสองตัวเหรอคะ อ้าว ไหนพี่เบบี้มาอยู่ไหนพี่เบบี้อยู่ไหนคะพี่เบบี้ พี่เบบี้อยู่ไหนคะ ไหนลูกไหนพี่เบบี้อยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอไหนไหนหยิบมาดูซิไหนหยิบมาดูซิลูก ไหนปันหยิบมาให้หวาดูซิลูก โอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลย โอ้สองตัวเลยเหรอคะสองตัวเลยเนาะ ไหนไหนพี่โคล่าอยู่ไหนคะพี่โคล่าค่ะ punpun จ๋า ปันจ๋าพี่โคล่าอยู่ไหนลูกพี่โคล่าอยู่ไหนคะ โอ้เก่งจังเลยพี่โคล่าเหรอไหนหยิบมาดูสิลูกไหนหยิบมาดูสิลูก โอ้ยพี่โคล่า น้องรักหรือเปล่าคะ รักหรือเปล่าพี่โคล่าอ๋อรักพี่โคล่าด้วยเหรอเอ้ยรักรักโอ้ยรักรักโอ้ยรักจังเลยไหนตัวไหนอีกคะพี่ยีราฟอยู่ไหนลูกพี่ยีราฟ อ๋อพี่ยีราฟหรือพี่อูฐนะเนี่ย ไม่แน่ใจเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย โอ้จ้ะจ้ะ โอ้ยมีหลายตัวมากของน้องมีหลายตัวใช่ไหม อืมไปไหนคะไปไหนคะ อ้าวไปเปิดผ้าม่านอีก เปิดผ้าม่านอีก ทำอะไรอะคะทำอะไรคะ ไหนไหนไปเล่นที่ไปไปเล่นที่ไป ไหนพี่ไอติมอยู่ไหนอะพี่ไอติมอะ เอ๊ะพี่ไอติมอยู่ไหนลูกไหนพี่ไอติมมาหยิบพี่ไอติมให้หวาดูหน่อยไหนพี่ไอติมอยู่ไหนคะ เอ๊ะพี่ไอติมอยู่ไหนอะลูก ไหนพี่ไอติมน้องอยู่ไหนนะพี่ไอติมน้องอยู่ไหนนะ โอ้พี่ไอติมอยู่ไหนนะโอ้พี่ไอติมตัวโตใช่ไหม โอ้พี่ไอติมตัวโต โตกว่าน้องอีกเนาะจ้าตัวโตเลย เอ้ยตัวโตเลยไหนของป้าเมย์ตัวไหนนะของป้าเมย์อ่ะ ไหน หมีสีชมพูของป้าเมย์อยู่ไหนอ่ะหมีสีชมพูของป้าเมย์อยู่ไหนคะ เอ๊ะอยู่ไหนนะของป้าเมย์อยู่ไหนนะ ของป้าเมย์อยู่ไหนนะไหนของป้าเมย์อยู่ไหนสีชมพูอยู่ไหนนะไหนหาให้เจอได้อยู่ไหนอันนั้นของใครไม่ใช่ของป้าเมย์แต่นั้นหมีภูหมีภูลูกไม่ใช่หมีสีชมพูค่ะนั่นไงหมีสีชมพูอยู่นั่นไงลูก ข้างพี่ไอติมมาลูก อ่าใช่เลยใช่ไหม อ๋อตัวนี้ของป้าเมย์ใช่ไหมคะ ป้าเมย์ให้น้อง ใช่ป่ะคะ ใช่ไหมไหนหอมดูสิหอมไหมโอ้ยรักก็บอกคะรักไหมเอารักรักโอ้ยรักรักรักโอ้ยรักเจ๊รักจังเลย จ้าเอาเคลี้ยงเล่นซะเนี้ยเคลี้ยงเล่นซะเนี้ย ไหนไปไหนต่อไปไหนต่อคะ เอ้ยรักหรือเปล่า รักหรือเปล่าคะ ยื้อยื้อ เอาไปไหนต่อไปไหนต่ออ่ะเดี๋ยววาปิดก่อนนะ ไหนไหนมา bye bye ก่อนดิ bye bye กล้องก่อนเร็ว bye bye กล้องก่อนหันมาทางนี้ลูกโอ้ยหันมาทางนี้ค่ะ ไหนหันหน้ามาทางกล้องสิลูก น้อง punpun หันหน้ามาทางกล้องสิลูก ไหนอะ punpun อยู่ไหนอะ ไหน bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อนจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บไปยังจุ๊บจุ๊บ <laughs> โอ้ยทำปากจุ๊บจุ๊บเอาปากจุ๊บจุ๊บโอเคโอเคโอเคอ๋อมาแล้วมาแล้วข้าศึกโจมตีแล้วข้าศึกโจมตีแล้ววายวายวายจุ๊บจุ๊บ จ้าจ้าจ้าเอาปิดก่อนนะ